ครับสวัสดีครับ ผม นายบุญนามอินทปัญญา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะเม็ง วันนี้ ได้จัดโครงการอบรมอปพล อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนขึ้น ก็มีวัตถุประสงค์ที่ จะ ให้อาสาสมัครอปพลนี้ ได้ช่วยงานในเรื่องของบรรเทาสาธารณภัยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย หรือภัยอื่นๆที่เกิดขึ้นในชุมชน ให้มีอปพลนี้เป็น ผู้ช่วยในการ แก้ปัญหาในเรื่องของ ภัยต่างๆของชุมชนของเรานะครับ แต่ก่อนนี้เราอปพลของเรา มันขาดการฝึกอบรมภัยก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมา ครับก็ ถือว่าได้ จัดทำโครงการนี้ก็เพื่อชุมชนของเราให้มีความปลอดภัยครับ
ครับผม ทั้งหมดกี่คนครับท่านนายกงวดนี้
ครับวันนี้เรา มีทั้งหมดที่เข้าร่วมการอบรมก็ 81 คนครับ
81คน ครับ ก็ฝึกทั้งอัคคีภัยฝึกถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกๆด้านนะครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณท่านนายกครับ
ครับ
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 ผูกพันกันฉันเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัยยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราผุดเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลของภัยจากมนุษย์สุ่มต่างภัยพลานภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน ดูภัยทุกรูปแบบแนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีพ้องภัยมาเป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร เป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันฉันเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราผุดเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลพ้องภัยจากมนุษย์สุ่มสร้างภัยคลานภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู่ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยนี้ให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีพ้องภัยมาเป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร เป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร